นี่คือกีตาร์ไฟฟ้าของพ่อ พ่อทำสีเอง ให้ปิ่นไปขัดเกลาแล้วก็มาแต่งมันเอง เป็นกีตาร์ เมทัล เพราะมันมี Floyd Rose ก็คือตัวนี้ ตัวนี้เป็นหมื่น กีตาร์ที่มีอย่างเงี้ยคือคือกีตาร์ระดับหมื่นขึ้นไป มันเป็นกีตาร์ heavy ไอตัว Floyd Rose นี่สำคัญมากตัวนี้ นะ มันสำคัญยังไงก็คือมันคือ อ่า ไอ เวลาเราดีดเนี่ยไอตัวโยกเนี่ย ถ้าเราดีดเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหม ทั้งโยกทั้งทั้งกดทั้งงัด โอ้ยเป็นเทคนิค เวลาไปเข้าตู้แอมเอฟเฟกกำลังขับเยอะๆเวลาเราโยกนิดนึงแล้วมันจะโอ้โหมันว้าวมันมันเป็น feeling ที่ power อย่างมหาศาล ไอ้อย่างนี้ กีตาร์ระดับหมื่นขึ้นไป นะ กีตาร์ทำขึ้นมา ตัวนี้ก็ พ่อก็จะมอบให้ปิ่น แล้วปิ่นก็เอาไปเล่น คู่กับ ลูกชายก็จะเป็นวงแม่ลูก เล่นกัน สองคน นะ ปราดโตขึ้นก็จะต้องเล่นกีตาร์ นะตีกลองอย่างเดียวไม่ได้ต้องรู้ดนตรีต้องรู้สเกล ก็ต้องมีกีตาร์นั่นเองนะ ส่วนปิ่นก็ก็ควรจะเรียน เพิ่มกีตาร์เพิ่มเติม นะจากตีกลองก็ไปตีกลอง สมมติปิ่นเล่นเป็นนะพอเห็นภาพว่าถ้า ถ้าปิ่นจะเล่นนะ คืออย่างนี้ ไอ้ ยากง่ายมันไม่ใช่ปัญหามันไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือต้อง set mindset ก่อนอย่างที่บอก mindset ก่อน ก็คืออย่างนี้นะ ไอ้ดนตรีกับ พวกศิลปะกิจกรรมอะไรเนี่ยมันมันเป็นคนละโลกกันเหมือนเหมือนบนบกกับใต้น้ำมันคนละโลกกัน เวลาปิ่นจะ มาเล่นเนี่ย ปิ่นจะต้อง switching เหมือนเหมือนเหมือนพรมแดนแต่ละประเทศก็จะมีพรมแดนใช่ไหมมีด่านเข้าออกเออนั่นแหละไอ้พรมแดนมันคือเหมือน switching นั่นเองถ้าเป็นกล้องทีวีหรือข่าวก็ switching ตัด switching ก็โยกปุ๊บมันก็จะ ไปอีกช่องกล้องหนึ่งไปอีกที่หนึ่งอยู่อีกโลกใบหนึ่งเนี่ย switching ปุ๊บไปปั๊บเลยอันนั้นอ่ะ ปิ่นต้องเข้าใจอันนี้ว่า เออ ถ้าเราจะเล่นมันเนี่ยเราต้องเข้าใจแบบนี้จึงจะสามจึงจะเป็นได้อย่างติ๊กชิโร่อะติ๊กชิโร่เขาไม่ได้ติดอยู่ในโลกของ ศิลปะ ไอ้ภาพหรือพวกนั้น เขา switching คือการปรับตัว switching คือการปรับตัวคือโยกปุ๊บมาปุ๊บเป็นเลยนะ ก็คือว่าเราต้องยอมรับว่าเรามันคนละโลกกันคนละมาตรฐานจะเอาหลักอันนั้นมาใช้ไม่ได้ไอ้หลักนี้ก็อีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นต้องพร้อมที่จะ switching ปุ๊บไปเป็นเลยแต่ก่อนที่จะไปเป็นเราต้องฝึกก่อนแต่ก่อนจะไปฝึกก็ต้องเข้าใจเข้าใจไอ้การ switching นี่ก่อน นะการปรับตัว switching ปุ๊บ เราจะปรับอีกแบบหนึ่งต้องทิ้งไอ้นั่นเลย ทิ้งโลกนั่นเลยทิ้งตัวตนนั่นแหละ แล้วเวลาขึ้นเล่นเวที performance นะ ต้องทิ้งตัวเองไปเลยนะทิ้งตัดตัวเองทิ้งไปเลยไม่ไม่ใช่ตัวตนที่เรากลายเป็น เป็นศิลปินอีกตัวหนึ่งอ่ะมันเป็นมันเป็นอีกตัวหนึ่งอ่ะเออมันเป็นตัวศิลปินอีกตัวหนึ่งถ้าไปขึ้นเป็นเวทีนะมันเป็นคนละตัวคนละคนที่เรา นั่งอยู่เงี้ย นั่นคือการ switching จากคนธรรมดาไปเป็น เทพไปเป็นเซียนอยู่ต่อหน้าเวทีอ่ะซึ่งมันจะต้องเหนือคนดูทั้งหลาย ต้องอยู่ในระดับที่เหนือกว่าคนจึงจะขึ้นโชว์ได้แล้วถ้าเกิดไม่พร้อมโชว์ไม่ได้ไม่ดีอย่างเงี้ย ตกเกรดเนี่ยคือมันก็มีวงเล่นดีเล่นเก่งใช่ไหมและเด็กตกเกรดก็คือเล่นผิดเล่นพลาดเนี่ยไอ้นั่นอ่ะ มันจะทำให้ขึ้นไปแล้วฆ่าตัวตายไม่ไม่ใช่ฆ่าคนเดียวทำให้ทั้งวงเน่าไปด้วยหมดเขาเขาก็ไม่สนใจวงนั้นเลยนะมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น อย่าผิดอย่าพลาดอย่าเพี้ยนอ่าเพี้ยนผิดนิดนึงไม่ได้ก็คือตกมาตรฐานพวกพวกกันไล่ออกจากวงเข้าวงไม่ได้นั่นเอง นะ เพราะฉะนั้นมันจะ มันจะต้องตรงเป๊ะและการที่จะตรงเป๊ะมันก็ต้องฝึกซ้อมกันอยู่เรื่อยๆดนตรีเลยต้องซ้อมอยู่เรื่อยๆเพื่อให้มันอยู่ในมาตรฐานไง เอาละเมื่อเข้าใจตรงนี้แล้วว่า มันจะต้องผ่าน switching นะจึงจะสามารถไปอีกโลกหนึ่ง หรือจะไปกีฬาด้านหนึ่งก็ไป switching หนึ่ง จะเอาของเก่ามายึดไม่ได้มันต้องไปปรับตัวใหม่หมดเลยต้องไปเริ่มต้นใหม่ต้องยอมรับแล้วก็ปรับตัวใหม่แล้วก็สร้าง จุดเด่นของตัวเองขึ้นมาแต่ก่อนจะสร้างได้ต้องไปเรียนรู้พื้นฐานมันมันเป็นเรื่องธรรมดาของโลกเป็นปกติอย่างนี้อยู่แล้ว ทีนี้ก็ อย่างปินเนี่ยถึงแม้จะดูอายุมากแล้วเนี่ยถ้าจะเล่นดนตรีนะมันจะกีตาร์เนี่ยมันใช้เวลาสองปีนั้นนะเป็น สองปีคือเป็นคือเป็นเป็นแบบ ขึ้นโชว์ได้อะ แต่ต้องเล่นแทบทุกวันก็หมายว่าวันเว้นสองวันก็ได้ เล่นอยู่เรื่อยเล่นตลอด อ่ะสองปีเนี่ยจะ อยู่ตัวเลยอยู่ตัวแล้วขึ้นโชว์ได้เนี่ยอย่างเงี้ยสองปีเต็มที่ไอ้ช่วงสองปีเนี่ยปราดก็เหมือนกันฝึกสองปีก็ มันก็ต้องตีเก่งขึ้น ปิ่นก็กีตาร์ก็เก่งขึ้นเออเล่นได้แล้วทีเนี้ยพอเล่นได้เนี่ยก็กลายเป็นว่าเออปิ่นกับปราดเนี่ยสามารถไปโชว์ได้เลยเปิด หมวกเปิดกระเป๋า ก่อนไปเปิดกระเป๋าโชว์ก็ ไปที่กระทรวงวัฒนธรรมก็จะออกบัตรศิลปินให้ศิลปินที่จะแสดงต่อสาธารณะก็จะมีบัตรให้ถ้าไม่มีตำรวจเทศกิจจะจับต้องมีบัตรในนี้ อ่ะก็สามารถไปเล่นโชว์กันได้เราติดป้ายง่ายๆอ่ะ ไม่อายค่ะ ทำ หาเงินไงอะไรเงี้ย วง สองคนสู้โว้ยอย่างเงี้ยสองคนสู้โว้ยก็ได้ชื่อไปสองคนไปเล่นอ่ะไปเล่นเปิดหมวกเงี้ย นะ เล่นทีนี้ไอ้เล่นของปิ่นอ่ะที่เล่นง่ายๆนะที่พ่อแนะนำเล่นง่ายๆคือ ปิ่นเนี่ยต้องเล่นเป็น blues rock blues rock ซึ่งมันไม่ยากไอ้ blues rock เนี่ยนะ โน้ตมันมีไม่กี่ตัว มันเป็นเรื่องของ feel เรื่องของอารมณ์อ่ะที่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 ปิ่นพูดถึงอะอารมณ์อารมณ์ตรงนั้นอ่ะ เอาอารมณ์ตรงนั้นมาออกทางบนพื้นฐานของสเกลกับ timing เนี่ย มัน ก็เหมือนกับระบายสีนั่นเองนะระบายสีโทนสี จะเอาโทนหม่นโทนหมองธีมสีอะไรก็มันอยู่ที่ สเกล major หรือ minor อย่างเงี้ยแล้วแต่ละสเกลก็มีลักษณะบุคลิกแล้วก็หยิบมาใช้เป็น pattern ของสเกลนั้นฝึกสเกลนั้นแล้วก็เป็นเล่น แล้วก็ปล่อย feel มาในสเกลนั้น การปล่อย feel ก็คือการเป็นประโยคคำถามคำตอบ กีตาร์โซโล่มันเป็นประโยคถามและประโยคตอบเท่านั้นเองวลีของดนตรีมันจึงเกาะกันไปเป็นสี่ห้องแปดห้องสิบห้องอะไรนะ แต่ว่าวลีที่ถามตอบมันจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งห้องหรือสองห้องเนี่ยถามกันแล้วก็ตอบอีกหนึ่งห้องหรือสองห้องเท่านั้นเองแล้วก็แล้วมันก็ต้องถามตอบถามตอบสองทีก็เป็นแปด แปดกองก็ส่งอย่างเงี้ยนี่คือ วลีของดนตรี เมื่อเป็นเข้าใจท่อนเทิร์นอะไรเป็นแบบนี้แล้วมันก็แต่ง่ายแล้ว ง่ายทีนี้เหลือแต่การฝึก ไอ้เล่น อ่า blues rock คนจะเล่น blues rock เพราะอะไรรู้ไหม ไปตรงไหนคนก็ฟังได้ยามเย็นชั่วโมง rush hour ยามเย็นหัวค่ำ ไปเล่นโชว์ตรงไหนก็ได้ นะ มันเป็นอารมณ์อะเล่นเมโลดี้ไปอะเล่นเป็นอารมณ์เป็นเมโลดี้ไปคนฟังมันก็กินเพลินกินอะไรชมเพลินนะแค่นั้นเองอะ เล่นแค่สองชั่วโมงก็ได้ตังค์แล้ว นะ ก็ควรจะฝึก อันนี้ฝึกไปทำไปเล่นไปทำงานแค่สองชั่วโมงได้ตังค์ดีกว่าไปทำงานในแบบ อยู่กันเป็นยาวพวกนั้น เวลาเข้างานตอกบัตรเข้าหรือกดหรือสแกนหน้า อย่างที่ปิ่นทำเนี่ยงาน routine ทั้งหลายที่ทำอันนี้อันนี้ไม่ใช่งานศิลปินเห็นไหม แต่ถ้าจะมาเล่นเป็นดนตรีนะมันเป็น art อีกชนิดหนึ่งศาสตร์อีกชนิดหนึ่ง art ชนิดหนึ่ง มันทางด้านเสียงซึ่งคนต้องการ เราก็ไปเล่นมันตรงสเกลอ่าตรงกับ timing ใส่ feeling เข้าไปของเราเข้าไปได้ในสเกลนั้นใส่เข้าไปได้ ซึ่งปิ่นสามารถเรียนรู้ได้จาก YouTube ก็มี นะเดี๋ยวพ่อจะให้ตัวอย่างคนที่เล่นเป็นเล่นบลูส์เล่น blues rock แล้วก็แจ๊ส เนี่ยบลูกับแจ๊สมันใกล้เคียงกันอยู่ใกล้ๆกันแต่แจ๊สที่มันจะพวกแบบ สร้างคอร์ด tension คอร์ดกัดคอร์ดกัดคอร์ดที่มาอยู่ในคอร์ดก็มันที่จะเล่นนะไปเอาคอร์ดอื่นมาใส่ก็เรียกคอร์ดกัดกัดคอร์ด tension มันก็ทำให้เก๋ไก๋ทำให้ เสียงมันมันมันอีกแบบสไตล์หนึ่งนะบลู แจ๊สสองอันเนี้ยเล่นปิ่นที่เล่นโชว์ได้เลย แล้วเจ้าปราดก็ตีกลองประกอบให้แม่ เนี่ยอย่างเงี้ย มันก็เป็นอะไรไปโชว์ได้นะครับ ไอ้สมมติสมมติคนเล่นจริงๆมีสองคนคนหนึ่งกีตาร์เปลี่ยนกีตาร์ นะปราตีกลอง ส่วนไอ้ คีย์บอร์ดหรือคอร์ดที่สองเนี่ยนะแล้วก็โปรแกรมได้กับเบสสามอันนะโปรแกรม กดโปรแกรม tempo มันปล่อยปุ๊บ tempo เดินตามนี้ปิ่นก็ปล่อย feel ไปเล่นไปคนก็เล่นได้แล้ว นะ เนี่ย จะคุยกับแขกก็คุยได้อย่างเงี้ยนะหรือถ้าเผื่อว่าอยากจะเป็นศิลปินเลยก็แต่งเนื้อร้องออกมา แล้วก็ร้องเข้าไปใน สเกลบลูอย่างเงี้ยหรือแจ๊ส ร้องไปแล้วก็หยิบเรื่องทั่วไปอย่างเงี้ย เอามาแต่งเป็นเรื่องแค่นี้นั่นแหละคือศิลปินก็เป็นศิลปินเลย มีงานของเด็กออกมาก็เป็นศิลปินเลยนี่มันอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองความสำเร็จง่ายๆเพียงแต่ว่าพื้นฐานจะต้องฝึก ให้ได้ก่อน ฝึกได้แล้ว อยากแต่งอยากเล่าเรื่องอะไรก็เล่าได้ถ้าไม่แต่งเล่าเรื่องก็กลายเป็นคนเป็นกรรมกรด้านดนตรีก็คือเป็นเล่นให้เขาฟังเฉยๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าอยากเป็นศิลปินก็ต้องสร้างงานเนี่ยศิลปินมันก็ต้องมานั่งคิดแล้วเนื้อร้องเป็นยังไงเงี้ยนะ ยังมีอยู่อันหนึ่งที่พ่อจะพ่อจะทำให้ดูนะ คือ พ่อไม่ได้เป็นไม่ได้ตั้งใจจะเป็นมือกีตาร์คือจริงๆเล่นเป็นเล่นได้ แต่ว่าไม่ไม่ไม่สนใจจะเป็นเออไม่สนใจจะเป็นเพราะมือกีตาร์มีเยอะแยะเต็มไปหมดหรือว่าจะเล่นก็เล่นได้แล้วก็รู้เรื่องเลย แต่ที่ไม่เป็นไม่อยากเป็นก็ว่าต้องการตีกลองเออ ทีนี้ กีตาร์ตัวนี้พ่อจะทำให้ดูทำไมจึงมา จะจะคืออย่างนี้ ไอ้เพลงที่พ่อเล่นมันเป็นเพลง Heavy และเป็นเพลง Paranoid ของไอ้ Black Sabbath มันเป็นเพลงที่ เขาจบอัลบั้มแล้วอยู่ๆมาแถมเพลงอ่ะต้องรีบเล่นเนี่ยรีบทำทีมลุกทำลวกๆเหมือนเผางานอ่ะเผางาน แล้วมันก็เล่นออกมาแล้วแล้วตอนโซโล่เนี่ยมัน มันโซโล่มันก็หยุดแทนที่มันจะส่งให้มัน เต็ม steam ส่งเข้าไป มันก็ให้มันเล่นหยุดค้างเหมือนอารมณ์ค้างเล่นเล่นมาอารมณ์ค้างพอฟังก็ตีกลองมาแล้วฟังก็เอ้ยมัน มันค้างมันเอ้ยมันทำไมมันปล่อยอย่างนี้ก็เลย คิดจะมาโซโล่แทนมันให้ดูก็คือมันเผางานอะแต่พ่อจะมาเรียงร้อยดูว่าเออถ้าไม่เผางานจะเป็นอย่างนี้นะถ้ามันตั้งใจหน่อยแต่ว่ามันมันรีบเร่งกันเพราะเป็นงานแถมมันก็ไม่ได้สนใจที่ทำก็ทำลวกๆออกมา มันก็เลยไม่นั่นเวลาฟังแล้วก็รู้สึกขัดๆเลยพ่อก็เลยมาคิดต่อของมัน เนี่ยลองฟังดูนะ พ่อจะทำให้ดูว่าเออนี่ไม่ใช่มือกีตาร์เลยไม่ได้ฝึกไม่ได้เล่นอะไรเลย คือถ้าเล่นเนี่ยเล่นรวดเดียวแต่จะเล่นเป็นทีละท่อนทีละท่อนเป็น part ที่ดูว่าเออถ้าเล่นมันจะเป็นอย่างนี้ นะ ถ้าเอาจริงก็เล่นรวดเดียวได้ ก็เป็นมือกีตาร์ได้เลยถ้าจะเล่นก็เล่นได้แต่ว่าไม่ได้สนใจแต่ทำให้ดูว่าเนี่ยถ้าเราสนใจที่จะเป็นจากมือกลองก็ switching เหมือนกันจากมือกลองก็คนละแบบกับกีตาร์ต้อง switching เหมือนกันก็ต้องมาเล่น อ่าอันนี้ก็ลองดูว่าจะเป็นยังไงก็เคยเล่นให้ดูแล้วล่ะ แต่จะเล่นให้ดูอีกทีนึงเนี่ยลูกโซโล่ของมัน pattern ของมัน riff ของมันก็คือ อันนี้มันยังไม่ต่อเนื่อง เดี๋ยวโอเค เนี่ยไอ้ตรงนี้ตรงที่มันไป ไปหยุดที่ตรงนั้นอ่ะ ที่จะต่อเนื่องกัน เช่น อืม คือไม่ได้เล่นจะอยู่มาเล่นเลยมันเขาถึงต้องซ้อมกันไง เนี่ยมันก็คือมันจะสโลว์ควรจะสโลว์อย่างนี้แล้วก็ส่งอย่างเงี้ยมันถึงจะต่อเนื่องยาวแต่เพลงของมันมันขาดตอนไง ก็เลยมา เรียงร้อยทำใหม่ อันเนี้ยจากที่เรียงร้อยเนี่ย เอาไปเล่นจริงๆอย่างต่อเนื่องมันก็เล่นได้อย่างเมามันใส่ feeling ใส่ลงไปโอ้โหมันเลยนะเนี่ยแต่มันแต่มันไม่เล่นอย่างเงี้ยไปเปรียบที่ดูมันได้เดี๋ยวจะให้ดูนะ เอาละ อันนี้ ก็ทำให้ดูว่า switching เป็นต้องปรับตัวในการที่ต้องรู้จัก ทำตัวเป็น switching ได้สามารถทำ switching ได้สามารถทำ switching ได้ก็จะไปเชื่อมโลกอื่นได้ซึ่งโลกยุคใหม่นะอนาคตยุค เอ ไอ มันเป็นโลก multi มันหลากหลายทุกอย่างเพราะคนจะต้องมีความสามารถหลากหลายคนที่ปรับตัวได้ก็คือคนที่ทำ switching ได้ ปรับตัวได้ไปตรงนี้แหละไปตรงนี้ไปตรงนี้ได้ นะเหมือนเข้าเมตาเวิร์สโลกเมตาเวิร์สเข้าไปก็เป็นตัวนั่นเป็นตัวนี้ เนี่ยมันเหมือนกันแต่ที่ในโลกจริงมันก็ต้องมีฝีไม้ลายมือไงมันก็ต้องไปฝึก นะเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่ง ก็มอบให้ปิดหลัง จากหายป่วยโควิด ก็เป็น มอบเป็นของขวัญให้ เพื่อ ปิ่นกับ ปราด ก็ไป ฝึกกัน นะตั้งเป้าไว้สองปีสองปีเป็นนักดนตรี นะจะเป็นหรือไม่เป็นก็แล้วแต่ตั้งไว้สองปีอ่าถ้าเป็นก็ไปลองดูลองเล่นดูเผื่อ ได้เงินได้ตุ้งได้ตังเล่นแค่สองชั่วโมงนั่นเองจะไปเปิดหมวกเล่นเองหรือจะไปร้านก็ได้ นะ อ่า ทูอัด ทูอัดสองเราอ่าสองคนนี้เล่นแค่สองคนคนเห็นก็เออเขาก็เออรู้จักทำมากินแม่ลูกคนนี้ อะไรเงี้ยเขาก็ ยินดีอ่าให้การสนับสนุนส่งเสริมอย่างเงี้ยปิ่นเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยว สามปีสี่ปี อีกสองปีนะปิ่นมีประสบการณ์ไปโชว์ไปเล่นเนี่ยมันจะพัฒนาฝีมือกลายเป็น อ่า เป็นเป็นเป็นเทพระดับเทพได้เลยสองปีหาเงินได้ นะ คราวนี้ก็สร้างเนื้อสร้างเพลงได้มันก็ไปเล่นทั่วไปได้ไอ้ตรงสร้างเนื้อนี่สำคัญ เพลงเนื้อร้องที่สร้างขึ้นมามันจะกลายเป็น มรดกมันเป็นทรัพย์สินนะแล้วเป็นมรดกมันมีลิขสิทธิ์ไงมันเป็นมรดกส่งต่อลูกหลานได้ถ้าเพลงนั้นเป็นเพลง ที่พวกนั่งกินดื่มกินเหล้ากินเบียร์มันฟังกันอยู่เรื่อยๆนะเนื้อร้องมันเข้าไส้มันก็จะร้องกันอยู่เรื่อยๆก็เป็นลิขสิทธิ์อยู่เรื่อยๆเนี่ย นี่มันเป็นการทำได้ง่ายๆสร้างแบรนด์ของตัวเองสร้างลิขสิทธิ์ตัวเองสร้างมรดกของตัวเอง ด้วย เครื่องดนตรี ง่ายๆแค่นี้และนั่งทำที่บ้านไม่ได้ยากอะไรเลย เพียงแต่ว่าเออไปคิดวางคอนเซ็ปต์ให้เป็น เออระหว่างลงทุน เล่นดนตรีแค่นี้มันก็ มันอยู่ที่ห้องมันก็นั่งเล่นอยู่แล้ว ก็มี pattern ให้เล่นมี YouTube ก็มีตัวอย่างให้เล่นแกะให้มันได้แกะเหมือนมันเล่นแล้วเล่นเล่นไปเดี๋ยวก็มีความคิดของเราเองแล้วก็เป็นแบบสไตล์ของเราเอง แล้วไปเล่นโชว์ให้ดูเงี้ย เป็นที่ตัวถูกใจก็โอเคนะอย่างเงี้ย ปราบเหมือนกันปราบก็เล่นได้ก็มาโชว์ได้นะอ่ะปิ่นก็ไปตีกลองแทนเนี่ยตีกลองคุมง่ายๆเนี่ยไปฝึกกันกีตาร์กับอันเนี้ยก็ได้แล้ว นะเอาละขอมอบ เครื่องดนตรี ที่มี มันเรียก Floyd Rose หรือเปล่าไม่รู้แน่ใจนะอันนี้ไม่ได้โซโล่แบบ ไม่ได้โซโล่แบบเทคนิคมันเลยไม่ได้ใช้ตัวนี้ อ่า แต่ อันนี้เสียงไม่ได้มาตรฐานไม่ได้ปรับอะไรเลยตั้งขึ้นมาก็ตั้งขนาดนี้ไม่ไม่ได้จูนนะ ก็ไปปรับเองปรับปรุงปรับแต่งเอง นะเปลี่ยนก็ไปตรงละห้องซ้อมอยู่แล้วก็คงรู้เรื่องเทคนิค บอกว่าอยากจะ เล่นบลูนะตอนเล่นบลูก่อนแล้วค่อยไปแจ๊สเล่นบลูก่อนอยากเป็นโซโล่บลู อ่าหาตังอะไรเงี้ยก็ว่าไป เพราะผู้หญิงเล่นบลูไม่ค่อยมีถ้ามีก็เรียกว่าโอ้ ถ้าเท่ๆนะอยู่ที่การแสดงของเราเราแสดงให้เท่ก็ได้ แต่งหน้าเป็นเกาหลีแต่เล่นบลูเออเรากล้ามเป็นมัดโอ้เรามีเด็กมาตีกลองด้วยมันเป็นอะไรที่แปลก <laughs> เป็นอะไรที่แปลกเออแล้วก็ จะแต่งเนื้อได้ก็ดีร้องเรื่องของคนคนหนึ่งเล่าเรื่องนิทานไปหยิบเรื่องอะไรก็ได้ที่มันเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงอ่ะเอามาเป็นเรียงร้อย มันก็เป็นเรื่องได้เรื่องโจ๊กๆตลกนะ หรือไปเอาเรื่องตลกก็ได้แล้วมา แต่งเป็นเรื่องราวก็ได้มันก็เออมุกตลกที่เออต้องขบคิดกันสองชั้นอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยคนก็จะเออ เก๋ไก๋ดีมันก็นั่นก็เป็นศิลปินละเป็นทางของศิลปิน นะ ง่ายๆไม่ได้ยากเลยการเล่นกีตาร์เนี่ย ไม่ต้องไปคิดว่าโอ้ยอายุมากแล้วไม่เกี่ยวอายุมากอยู่ที่ว่า มีเอ่อ มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างผลงานสร้างผลงาน แล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะเล่น feel ออกไป แลกเงินนี้แค่นั้นคนฟังเขาโอเคก็ต้องการแค่ฟัง ในช่วงเวลานั้นเท่านั้นเองแลกกับเวลาที่เราไปไปเล่นให้ฟังมันก็เป็นการ แลกเงินหาเงินนั่นเองนะครับง่ายๆสบายๆเพียงมีเครื่องดนตรีที่ มีอยู่แล้วเงี้ยนะเอาละหวังว่าคงเข้าใจ โอเคหวังว่าทั้งสองคน ร่วมพลังสู้ สู้โว้ยอย่างเงี้ย <laughs> ทูอัดสู้โว้ยอย่างเงี้ยนะชื่อวงทูอัด ตัวเลขสองนะอัดก็ ยู เอส คือตัวเราไงสองสองเราสองคน เพื่อเรียกคะแนนสงสารของผู้ผู้ฟังผู้ดูมีสองคนมาเล่น ส่วน คีย์บอร์ด คอร์ดเบสเป็นโปรแกรมที่เดิน เหยียบปุ๊บมันก็เดินละ ออกมา สามชิ้นออกเราก็เล่นทับมันมันก็เหมือนมีคนมาเล่นด้วยอีกสามชิ้นอ่ะมันก็แน่นเป็นวงได้เลยเนี่ย แต่ไปแค่สองคนเออแม่ลูกกันนั่นเองก็เรียกว่าทูอัดสู้เว้ยอาจจะเป็นคำขวัญให้ใครก็ได้ที่เกิดกำลัง สู้ขึ้นมาอย่างเงี้ยให้กำลังใจอย่างเงี้ยนะ คงเห็นภาพนะเอาละ เท่านี้